ตเตอรี่หนึ่งก้อนชาร์จเต็มเนี่ยสามารถไสไม้ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเนี่ยได้กี่ครั้งนะครับแล้วก็รวมระยะทางว่ากี่เมตรเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูความอึดของแบตเตอรี่ Worcraft จะได้นานแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองความอึดของแบตเตอรี่ Worcraft นะครับมีลูกค้าถามเข้ามาหลายหลายคนนะครับว่าแบตเตอรี่ Worcraft สามารถใช้ได้นานแค่ไหนสำหรับเครื่องกบไสไม้วันนี้เราก็เลยจะเอามาทดลองกับไม้ชิ้นนี้นะครับความยาวไม้ชิ้นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนระยะเวลาในการทำงานเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับใช้งานต่อเนื่องไหมหรือมีการหยุดพักใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะบอกเป็นระยะทางในการไสไม้เนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนแบตเตอรี่หนึ่งก้อนชาร์จเต็มเนี่ยสามารถไสไม้ความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เซนเนี่ยได้กี่ครั้งนะครับแล้วก็รวมระยะทางว่ากี่เมตรเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูความอึดของแบตเตอรี่ Worcraft จะได้นานแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ
ก็สุขใจหยิบใช้ทุกงานทุกวัน วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างทุกคน วอร์คราฟแข็งแรงทนทานไร้กังวล ครบในที่เดียวไม่
ครับก็หลังจากทดลองแล้วนะครับผมปรับความลึกที่ หนึ่ง มิลปรับความลึกที่ หนึ่ง มิลเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมตรแต่ถ้าเกิดว่าปรับความลึก สอง มิลนะคือความความลึกสูงสุดของกบไสไม้ตัวนี้เนี่ยก็จะลดลงมาได้ประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับประมาณ สิบสาม สิบห้า ถึง สิบห้า เมตรก็ประมาณนั้นนะครับโดยแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ถ้าเกิดว่าใช้แบตเตอรี่ หก แอมป์ก็จะสามารถใช้ได้นานขึ้นนะฮะนานขึ้น หก แอมป์เนี่ยเราสามารถใช้ได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมตรประมาณนี้จะสังเกตว่าเวลาไสไม้เนี่ยมีน้ำหนักกดอยู่แล้วนะครับเรามีน้ำหนักกดของเราอยู่แล้วด้วยน้ำหนักตัวเครื่องด้วยแล้วก็น้ำหนักที่เราจะต้องจับหัวกดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นมันมีแรงกดมีแรงมีแรงกดมีแรงต้านพอสมควรสำหรับเครื่องกดเครื่องกบไสไม้แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้นานนะครับช่างโดยทั่วไปเนี่ยปกติถ้าเกิดว่าใช้แล้วมีการใช้แล้วก็มีการพักเนี่ยก็สามารถใช้ได้นานมากกว่านี้นะครับอยากให้ทดลองสินค้าตัวไหนของ Worcraft นะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากติดตาม Worcraft นะครับสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักเข้ามานะครับแอดมินพร้อมให้บริการครับ Worcraft ครับ
แค่มีวอร์คราฟก็สุขใจใช้ทุกงาน
วอร์คราฟเครื่องมือคู่ใจช่างไทยทุกคน